แล้วเราก็รู้ว่าน้ำเราสูงสุดมันตั้งอยู่ 1.8 1.9 ประมาณ 1.9 หรือ 1.8 แล้วก็รีลงมาให้มันนิดนึง เพื่อจะให้มันแค่ 1.8 หรือ 1.8 นั่นแหละให้มันดับที่ 1.8 มันก็สิเหลือ overflow ไว้ประมาณเมตรหนึ่ง
ก็คือให้มันต่ำกว่าไอ้แรงดันอยู่ประมาณตัวหนึ่ง
ก็ตัวที่ เขาพอปิดปุ๊บน้ำมันจะเด็ดออกเบิดปุ๊บเขาก็จะรู้ว่า ถังเขาอ่ะที่เขาใส่ overflow แล้วมันบ่ล้นอ่ะมันอยู่ตรงระดับไหน เนี่ยเพราะว่าของเขาอยู่ระดับนี้ พอรู้แล้วว่าอยู่ระดับนี้ 1.8 สูงสุดที่ปั๊มบ่ล้น ปั๊มมันจะบ่ล้นที่ 1.8
มีตัวนี้เพียง overflow
ทีนี้เขาก็มาตั้งตัวนี้เขาก็มาตั้ง ดีบมันเขาก็ลองเบิ่งว่าปั๊มมันสิตัดตอนไหนเขาก็ปิดตัวนี้ เพื่อจะให้ pressure มันขังอยู่ แล้วเขาก็เดินออก ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เขาก็จะรู้ว่าปั๊ม ตัวนึงปั๊มมันเริ่มเฮ็ดงานจากเท่าไหร่ 1.5 ยังไม่เฮ็ดงาน มันเฮ็ดอยู่ 1.4 แสดงว่าตัวแรกเขาเฮ็ดอยู่ 1.4 สูงสุดต่ำสุดของมันแหละเพราะว่าถ้าเขาไปปรับเร่งนี่มันต่ำลงมาอีกแล้วหลุดพัง
อืม
ผมเคยเฮ็ดปรับเราหลุดพังเลยซ่อมยาก ต่อไปเขาก็รู้แล้วตัวหนึ่งตัวสองมันที่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ไปปรับตัวต่อไปจะให้มันลั่นตัวสองตัวพร้อมกันเขาก็ไปปรับตัวนี้ ไอ้เร่งเนี่ยมันปรับไม่ได้แล้วเขาก็เลยต้องปรับตัวเร่งอ่ะให้มันต่ำกว่าเพื่อมันจะบีบตัว ไอ้ตัวเร่งเนี่ยมันสองไงบ่ล่ะมันก็สิต่ำลงมาอีก ตัวเขาตั้งไว้สอง เขาตั้งไว้สองเนี่ยตัวเร่งอ่ะสองเอามาลบกัน มันก็จะค่าสูง พอเฮาลดเร่งลงปุ๊บมันก็สิต่ำลง ค่าที่มันสตาร์สองตัวมันก็สิต่ำลง
อืมตัวนี้
จะดีลั่นตัวหนึ่งอยู่ ลดลงมาอีก แสดงว่า มันจะลั่นอีกสองตัวพร้อมกันอยู่ที่ระดับ 1.1 พอ
1.1
1.1 เสร็จปุ๊บมันกับปั๊มมันเขียนงานสองตัวพร้อมกันจนกว่า มันจะดับ เขามันจะดับตรงไหนเขาก็ต้องเปิด pressure เข้ามา ค่อยๆเปิดมา มันจะลั่นพร้อมกันจนกว่ามันจะตัดพร้อมกันเลยตัวนี้ตัดไม่มีปัญหา เพราะว่ามันไม่กินตัวนี้แล้ว
อืม
ใส่ก็คือค่อย แต่ว่ามันแล่นปืดเลยทีเดียว เนี่ยตัดไปแล้วตัวนึง เนี่ยมันจะมาตัดตัวท้ายพร้อมกันคือมาตัดตัวนี้พร้อมกันสุดท้าย
หนึ่งมันอยู่ประมาณ 1.4 ทีนี้ 1.9
แต่น้ำจริงๆนะถ้าคนใส่งานปุ๊บมันจะลดลงมาที่ 1.4ปั๊มเช็ดงาน
ไป 3
ว่า pressure 1.4ปั๊มเช็ดงานตัวนึง
อันนี้คือมันเต็มมันบ่ครับ
เต็มแล้ว ตายแล้ว
หนึ่งขึ้นมาอีก
ปั๊มเฮ็ดงานแล้ว จบ
อ๋อมันจะไปเฮ็ดงานตอนคนใส่แล้วที่ว่าอยู่1.4ที่ว่า1.1จังซี่บ่
แค่นี้ 1.4มันจะเฮ็ดงานตัวเดียว
ครับ1.1กับเฮ็ดสอง
กันมันลงมาถึง 1.4 ตึ้ม แล้วมันอัดไปขึ้นมันอัดขึ้นไปได้ ตัวที่สองก็ไม่ต้องเห็นงาน ก็มันอัดไปแล้วบ่ขึ้น มันตกคือเก่าเพราะว่าคนใส่งานหลายมันก็ตกลงมาที่ 1.1 มันก็เห็นงานสองตัวสองตัวซอยกันอัดขึ้นไปอัดได้ก็ได้อัดก็ได้ก็แล้วไป
อืม
มันก็ได้แค่นี้ขีดจำกัดมันได้แค่นี้